ปรัชญาทางการเมืองสมัยกรีกโบราณ
ในความคิดในนิยายปรัมปรา หากจะกล่าวถึงกรีกโบราณ สิ่งแรกที่ต้องนึกถึงคือนิยายกรีก หลักทางความคิดหรือประวัติศาสตร์ทางด้านความคิดของชาวกรีกโรมัน ก็ได้รับอิทธิพลมาจากนิยายกรีกเช่นกัน ชาวกรีกมีความคิดที่จะอธิบายโลกด้วยเหตุผล จนชาวโลกเชื่อว่าชนชาติเป็นผู้ให้กำเนิดและเป็นต้นกำเนิดหลักของปรัชญาความคิดต่างเกิดขึ้นที่นี่ ก่อนอื่นควรเข้าใจว่าหลักความคิดเกี่ยวกับโลกเป็นวัฒนธรรมของชาวกรีกโบราณที่มีอยู่แล้ว เปรียบคล้ายกับวัฒนธรรมไทย เป็นความเชื่อที่สืบทอด ตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น ในรูปแบบของนิยายปรัมปรา ความเชื่อเรื่องเทวดา เทวทูต เทพเจ้า และในส่วนของด้านความคิดนั้น ชาวกรีกโบราณก็รู้จักสิ่งเหล่านี้ผ่านนิยายเรื่องเล่าปรัมปราจากบรรพบุรุษ ทางความคิดทางปรัชญาในระยะมีการก่อตัวราว 600 ปีก่อนคริสตศักราช สังคมของชาวกรีกเริ่มมีการพัฒนาเจริญก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ จากสังคมที่มีการพึ่งตนเองในการหากินหาใช้ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งกันและกัน ไปจนถึงการค้าขายและเจริญถึงขั้นการส่งออกนำเข้า และการเมืองอื่นๆ อย่างกว้างขวางมากมาย เมื่อสภาพสังคมความเป็นอยู่ดีขึ้น มีความมั่นคงและสมบูรณ์ขึ้น สภาพแวดล้อมเหมาะสมและเอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ มีความสะดวกสบายมากขึ้น จึงก่อเกิดการก่อตัวของวิชาปรัชญา นักคิดกรีกช่วงแรกๆ หาเหตุผลอธิบายเกี่ยวกับต้นเหตุของสิ่งต่างๆ และต้นกำเนิดของโลก นักคิดชาวกรีกพยายามเสาะหาหลักการที่มีเหตุผลอย่างเป็นสากล พวกเขาเริ่มสละความคิดดั้งเดิมในความเชื่อและความเข้าใจด้วยจินตนภาพในรูปแบบของนิทานปรัมปรา และเปลี่ยนความคิดมาใช้สติปัญญาและอย่างมีเหตุมีผล
ปรัชญาทางการเมืองในยุคคลาสสิก
กรีกยุคคลาสสิก กรีกยุคคลาสสิกหรือกรีกสมัยคลาสสิก เป็นช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ของกรีกโบราณที่อยู่ระหว่างกรีกสมัยอาร์เคอิกและกรีกสมัยเฮลเลนิสติก โดยมีระยะเวลายาวนานประมาณ 200 ปี ศตวรรษที่ 5 และ 4 ก่อน ค.ศ. ตั้งแต่ชัยชนะของเอเธนส์ที่ซาลามิสต่ออาณาจักรเปอร์เซียในปีที่ 480 ปีก่อน ค.ศ. บางครั้งก็เริ่มนับตั้งแต่ปีที่ 510 ปีก่อน ค.ศ. อันเป็นปีที่ชาวเอเธนส์กำจัดทรราชคนสุดท้ายลงได้ จนถึงเหตุการณ์สวรรคตของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชในปีที่ 323 ปีก่อน ค.ศ. ยุคคลาสสิกของกรีกเป็นยุคสมัยที่อารยธรรมกรีกเบ่งบานถึงขีดสุด และเป็นช่วงวัฒนธรรมเชิงคุณค่าและสถาบันต่างๆ ของชนชาติกรีกได้พัฒนาไปจนถึงขีดสมบูรณ์ กรีกในยุคคลาสสิกมีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อจักรวรรดิโรมัน และมีรากฐานของอารยธรรมตะวันตก ระบบคิดส่วนใหญ่ของชาวตะวันตกสมัยใหม่ ไม่ว่าทางการเมืองการปกครอง ทางศิลปะ สถาปัตยกรรม ทางวิทยาศาสตร์ ทางการละคร ทางวรรณกรรม และทางปรัชญา ล้วนแต่เป็นสิ่งที่อนุพันธ์ หยิบยืม หรือต่อยอดมาจากมรดกทางความคิดของกรีกในช่วงเวลาประวัติศาสตร์โดยทั้งสิ้น
ค่ะแนวคิดทางการเมืองในยุคคลาสสิกนะคะ นครรัฐกรีกและก็ความคิดทางการเมืองยุคก่อนเพลโต การปกครองในนครรัฐกรีกนะคะ รัฐเนี่ยก็จะเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรม และการเมืองที่น่าสนใจของนครรัฐกรีกคือนครรัฐเอเธนค่ะ ในส่วนของประวัติตอนต้นของกรีกนะคะ ก็คือกรีกเนี่ยมีรูปแบบการเมืองการปกครองนะคะ เป็นนครรัฐ ซึ่งแต่ละรัฐเนี่ยนะคะก็จะมีอิสระมีดำเนินนโยบายและการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ด้วยตนเอง ซึ่งนครรัฐที่มีความสำคัญและมีบทบาทมากในอารยธรรมยุคโบราณ เหมือนกับนครรัฐกรีกคือนครรัฐเอเธนแล้วก็สปาร์ตาค่ะ ในส่วนของนครรัฐเอเธนนะคะ นครรัฐเอเธนเนี่ยเป็นนครรัฐที่มีความเจริญรุ่งเรือง ในระบบการปกครองและก็ประชาธิปไตย และยังคงเป็นต้นแบบขององค์ความรู้ที่หลากหลาย นครรัฐเอเธนก็ได้มีการจัดระบบของเป็นในส่วนของระบบองค์ประกอบของทางสังคมนะคะ ซึ่งก็จะมีในส่วนของชนชั้นในสังคมก็จะมีพลเมือง ชนชั้นต่างด้าว ทาส ก็2นะคะ สถาบันการปกครองก็จะมีเป็นสภาประชาชน คณะมนตรี 500 แล้วก็ศาลค่ะ ความคิดการเมืองก่อนยุคเพโตรนะคะ นักปราชญ์เนี่ยนะคะ ทางการเมืองก่อนยุคเพโตรเนี่ยคือเออร์มอนไทลอนพาลอกัสนะคะ กลุ่มโพเตส โปรทากอรัส เอทิฟอร์โซโครติส และก็เพโตรนะคะ คือ 1 โฮโมนะคะ ได้เขียนวรรณกรรมไว้ 2 เล่มก็คือเอเลียสและโอดิซิสสมัยของโฮโมนะคะ ชาวกรีกนี่นะคะก็ยังอยู่กันในแบบชนเผ่า โดยใช้การปกครองแบบเลือกหัวหน้าเผ่าหรือผู้ปกครองขึ้นมา ซึ่งพวกเขาเนี่ยนะคะก็จะเชื่อในอำนาจแล้วก็ความเข้มแข็งของผู้ปกครองแบบราชาธิปไตยค่ะ2นะคะโซลอนนะคะก็เป็นยุคสมัยกรีกนะคะ เป็นยุคสมัยใหม่ของกรีกเขาเนี่ยก็ได้วางรากฐานแนวคิดประชาธิปไตยของกรีกแนวความคิดของโซลอนนะคะคือต้องการปฏิรูปการบริหารที่ส่งเสริมให้ผู้คนเนี่ยเอารัดเอาเปรียบกันเขาเห็นว่านะคะทุกคนเนี่ยก็ควรมีสิทธิทางการเมืองนะคะที่เท่าเทียมกัน คนไม่รวยเนี่ยก็ไม่ควรได้รับอำนาจจากความรวยเนื่องจากการใช้อำนาจขูดรีดหาความร่ำรวยจากคนจนดังนั้น จึงควรสร้างความเท่าเทียมกันในยุคของโซลอนค่ะ ต่อมานะคะไพทาโกรัสนะคะก็จะมีในส่วนของแนวคิดที่ว่าเขาจะนำความรู้ทางคณิตศาสตร์นะคะ มาอธิบายความยุติธรรมของรัฐ อธิบายจริยธรรมทางการเมืองรวมทั้งความเท่าเทียมความเสมอภาคที่เหมาะสมกับธรรมชาติของแต่ละบุคคลค่ะ ซึ่งต่อมานะคะก็เป็นซอฟิสนะคะโดยกลุ่มของซอฟิสนะคะเป็นกลุ่มคนต่างด้าวนะคะที่จะยึดอาชีพนักกฎหมายทนายความเขาจะยึดหลักกฎหมายธรรมชาติของมนุษย์จะได้ดีจากกฎธรรมชาติศีลธรรมแล้วก็จรรยาบรรณค่ะ ต่อมานะคะโพทากอรัสนะคะ ก็จะเป็นแนวคิดที่เหมือนกับเป็นเหมือนแนวคิดตามรูปนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นโซโครติสนะคะก็จะเป็นการปกครองที่ดีจะต้องมีเป็นผู้ปกครองที่เป็นราชาปราชญ์คือผู้ปกครองที่มีคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็เป็นผู้ฉลาดรอบรู้เข้าใจหลักการปกครองของรัฐเป็นผู้ออกกฎหมายแล้วก็ควบคุมการใช้กฎหมายให้เกิดความยุติธรรมเพื่อประโยชน์สุขแก่ประชาชนค่ะ2นะคะเพโตรนะคะก็จะเป็นการปกครองเป็นของคนจำนวนน้อยที่มีปัญญาและมีความเฉลียวฉลาดผู้ที่ได้เรียนรู้ซึ่งศาสตร์การปกครองเท่านั้นจึงสมควรเป็นผู้ปกครองค่ะ โดยความยุติธรรมเนี่ยก็ควรจะประกอบไปด้วยความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองโดยไม่ก้าวก่ายหน้าที่ของผู้อื่นกฎหมายการควบคุมคนเลวค่ะ ซึ่งความคิดการเมืองของเพโตรนะคะคือความตายของโซโครติสนะคะทำให้เพโตรเนี่ยมองเชื่อว่ากฎหมายถ้าอยู่ในมือของคนชั่วก็อาจทำลายคนดีๆได้ เพโตรนะคะจึงได้แสดงทฤษฎีทางการเมืองของตนเองและในลักษณะนะคะที่โจมตีประชาธิปไตยอย่างรุนแรงและเน้นการปกครองโดยบุคคลซึ่งเป็นนักปราชญ์มากกว่าการยึดตัวกฎหมายนะคะเป็นที่ตั้ง โดยจะมีอุดมรัฐนะคะเพโตรเนี่ยก็ได้เขียนอุดมรัฐนะคะด้วยว่าเรื่องการปกครองรัฐโดยผู้ปกครองนะคะควรมีองค์ประกอบ3ประการคือ 1. ทางเศรษฐกิจนะคะคือการที่บุคคลจะมารวมตัวกันเป็นรัฐจุดประสงค์ก็เพื่อแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจอันเนื่องมาจากคนมีความสามารถในอาชีพที่ต่างกันค่ะ 2นะคะทางทหารรัฐเนี่ยต้องมีทหารเพื่อรักษาความปลอดภัยค่ะ 3นะคะทางปัญญาก็คือคุณสมบัติที่สำคัญของผู้ปกครองโดยมีเป้าหมายเพื่อประชาชนนั่นเองค่ะโดยมีการจำแนกคนนะคะด้วยคุณธรรม4ประการก็คือ 1. ความฉลาดสำหรับนักปกครอง 2. ความกล้าหาญสำหรับทหาร 3. ความพอดีสำหรับคนทุกคน 4. ความยุติธรรมการเมืองการหน้าที่รับผิดชอบของตนแล้วก็ไม่ก้าวก่ายหน้าที่ของผู้อื่นค่ะ
ปรัชญาทางการเมืองในยุคเฮลเลนิสติก
สมัยเฮเลนิสต์ สมัยเฮเลนิสต์เป็นสมัยที่เริ่มขึ้นหลังจากอเล็กซานเดอร์มหาราชแห่งมาซิดอนได้รับชัยชนะต่อจักรวรรดิเปอร์เซีย ในช่วงนี้อารยธรรมของกรีกก็ขึ้นถึงจุดสูงสุดทั้งในยุโรปและเอเชีย มักจะถือกันว่าเป็นสมัยคาบเกี่ยว หรือบางครั้งก็เกือบจะถือว่าเป็นสมัยของความเสื่อมโทรม หรือสมัยของการใช้ชีวิตอันเกินเลย ระหว่างความรุ่งเรืองของสมัยกรีกคลาสสิก กับการเริ่มก่อตัวของจักรวรรดิโรมัน สมัยเฮลเลนิสต์ ถือกันว่าเริ่มขึ้นหลังจากเสด็จสวรรคตของอเล็กซานเดอร์มหาราชในปี 323 ปีก่อนคริสตศตวรรษ จนมาถึงสิ้นสุดลงราวปี 146 ปีก่อนคริสตศตวรรษ ซึ่งเป็นปีที่สาธารณรัฐโรมันได้รับชัยชนะต่อดินแดนสำคัญของกรีก หรืออาจจะดำเนินต่อมาถึงปี 30 ก่อนคริสตศตวรรษ เมื่อมาเสียราชอาณาจักรทอเลมีในอียิปต์แก่จักรวรรดิโรมัน ซึ่งเป็นดินแดนสุดท้ายที่ยังคงรักษาอารยธรรมเฮลเลนิสต์ สมัยเฮลเลนิสต์เป็นสมัยที่เป็นการก่อตั้งราชอาณาจักรและเมืองต่างๆ ของกรีกในเอเชียและแอฟริกา
อารยธรรมยุคเฮลเลนิสติก ยุคเฮลเลนิสติกเริ่มต้นเมื่อมาซิโดนพิชิตกรีก เป็นรัฐเล็กๆ ในภาคเหนือของประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีพรมแดนจรดทะเลเอจิเมโนเนีย จึงมักถูกรุกราน ระบอบการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย โดยเหล่าแม่ทัพนายกองเป็นผู้เลือกตั้งกษัตริย์ กษัตริย์ทรงครองราชย์โดยความร่วมมือของขุนนางและบรรดาผู้นำตระกูล วัฒนธรรมเฮลเลนิกได้แทรกซึมผ่านเข้าไปในพระราชสำนักซิโดเนีย บรรดาเหล่าขุนนางผู้รับราชการที่พระองค์พระราชสำนัก และกองทัพหลวงล้วนมีฐานะพอที่จะถูกใช้ชีวิตแบบหรูหรา ระบอบประชาธิปไตยจึงเป็นผู้อยู่กับราชวงศ์ชนชั้นสูง ผู้จงรักภักดีเป็นแม่ทัพ สันนิบาตแห่งโครินธ์มีฐานะเหมือนจักรวรรดิกรีก อยู่ร่วมกันโดยสันติภาพ โดยมาซิโดเนียเป็นผู้นำ และโดยความสนับสนุนของพลเมืองผู้มั่งมีสันนิบาต มีกษัตริย์ปกครองระบอบราชาธิปไตยฟื้นคืนชีพขึ้นมา โดยมีพื้นฐานแห่งอำนาจอยู่ที่พลเมืองผู้มั่งคั่งเป็นผู้ปกครองแบบนี้ได้กลายเป็นรูปแบบการปกครองของภูมิภาคทะเลเมดิเตอร์เรเนียนต่อไปอีกกว่า 200 ปี กระบวนการสร้างชุมชนเมืองแบบกรีก อาณาจักรและนครรัฐ สมัยก่อนที่มาซิโดเนียพิชิตโลกตะวันออกนั้น อารยธรรมเมโสโปเตเมียได้แผ่ขยายออกไปครอบคลุมดินแดนเมโสโปเตเมีย ซีเรีย อียิปต์ โดยมีอารยธรรมเปอร์เซียและอนาโตเลียอยู่รอบนอกของกระแสอารยธรรมเมโสโปเตเมีย เมื่อจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ทรงพิชิตดินแดนได้ทรงรวบรวมดินแดนชายฝั่งตะวันกลางทะเลเอเจียนเข้ากับเอเชียน้อย เศรษฐกิจของโลกเฮลเลนิสติก การพิชิตดินแดนตะวันออกไม่ได้หมายถึงการครอบครองดินแดนเท่านั้น แต่หมายถึงการครอบครองความมั่งคั่งของโลกตะวันออกด้วย จักรพรรดิคืออเล็กซานเดอร์ทรงสร้างนครใหญ่น้อยหรือท่าสิ่งสาธารณูปโภคด้วยพระราชทรัพย์และความมั่นคงของเปอร์เซีย การปกครอง บรรดาอาณาจักรและนครรัฐ มีการปกครองราชาธิปไตยราชวงศ์ทั้งหลาย เป็นราชวงศ์มาซิโดเนียจำเป็นต้องอาศัยชาวกรีกเป็นผู้ปกครองในตำแหน่งที่สำคัญทางการเมือง ชาวซิโดเนียเป็นชนชั้นสูงผู้ปกครองสืบต่อและเผยแพร่อารยธรรมกรีกในโลกตะวันออกเห็นว่าป่าเถื่อน สังคมเฮลเลนิสติก แม้การสร้างจักรวรรดิโดยจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ได้ทำการเปลี่ยนแปลงการเมืองเศรษฐกิจในโลกตะวันออก แต่วิถีชีวิตของผู้คนนั้นไม่ได้เปลี่ยนไป ยังกับเป็นขาวดำ ยังดำเนินการเป็นไปอย่างเรียบง่ายเหมือนสังคมเอเธนในยุคคลาสสิก ลัทธิพิธีและศาสนา ชาวกรีกถือว่าศาสนาควรเป็นเรื่องของบุคคล จึงไม่มีความพยายามเผยแพร่ในศาสนาเฮเลนิสติก ชาวตะวันออกไม่ได้มีผลกระทบจากนักศาสนาที่ของกรีกไม่ได้เดือดร้อนกับการมาของผู้พิชิตกรีก ปรัชญาในโลกเฮเลนิสติกปราศจากเสถียรภาพความมั่นคงของกรีก มีการเคลื่อนไหวไปมามากกว่าเก่าก่อน แต่รู้สึกเป็นคนหลักลอยจึงสนใจปรัชญาใฝ่แสวงหา ประวัติศาสตร์นิพนธ์ เมื่อจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์เสด็จยกทัพไปในสงครามได้โปรดบรรดานักประวัติศาสตร์ให้เสด็จตามไปด้วย และเห็นอยู่ร่วมในเหตุการณ์สำคัญเพื่อแต่งประวัติศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ แต่เป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่ประวัติศาสตร์นั้นสูญหายไปแล้ว วิทยาศาสตร์และบรรดาศาสตร์ วิทยาศาสตร์และการแพทย์นั้นได้เจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมากในยุคเฮเลนิสติก โดยพัฒนาจากผลสำเร็จของอดีต และได้เริ่มสร้างสรรค์วิทยาศาสตร์จนทำให้ยุคเฮเลนิสติกเป็นยุคแห่งการสร้างสรรค์ที่สุดแห่งหนึ่ง และเป็นยุคทองแห่งวิทยานิพนธ์ การประดิษฐ์และการคิดค้น วิทยาศาสตร์ในยุคเฮเลนิสติกเป็นการประดิษฐ์คิดค้นที่สำคัญคือ ปืนลม หีบเพลงน้ำ แต่การประดิษฐ์เครื่องไอน้ำยังไม่มีการใช้ประดิษฐ์แบบนั้น เพื่อประหยัดแรงงานนักวิทยาศาสตร์คิดค้นโดยไม่สามารถนำสิ่งที่ค้นพบได้เพื่อประโยชน์แรงงานได้ เพราะเป็นแรงงานสังคมเฮเลนิสติก มีแรงงานถูกเหยื่อไม่จำเป็นต้องคิดค้นในการพัฒนาแรงงานมนุษย์สัตว์และพลังงานธรรมชาติอย่างจริงจังมีการประยุกต์ในทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น ศิลปะเฮเลนิสติก ในโลกตะวันออกชาวกรีกเป็นกลุ่มชนชั้นน้อยในนครที่จำลองมาจากนครรัฐกรีกละครใหม่ทั้งหลายเสมือน ก็ตั้งอยู่ท่ามกลางมหาบรรดากษัตริย์แห่งการแข่งขันประดิษฐ์ตกแต่งนครสูงศูนย์กลาง มาทางพลเมืองที่มีความมั่งคั่ง อุปถัมภ์ค้ำชูนักปราชญ์และศิลปินสร้างสรรค์ศิลปกรรม อักษรศาสตร์ แม้ชาวกรีกในสังคมเฮเลนจะได้รับอิทธิพลเพียงใด แต่ชาวกรีกก็ยังเป็นสังคมคือนคร เป็นนครที่เพียบพร้อมด้วยโรงมหรสพและสนามกีฬา ในแวดูผู้มีการศึกษาไม่เรียนสูงก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักความจริง อยู่ว่าภาษาอังกฤษแพร่หลายได้กว่าวัฒนธรรมทั่วไปของกรีกเพราะวัฒนธรรมกรีกเป็นวัฒนธรรมในชั้นหมู่ ผู้มีฐานะชีวิตเต็มไปด้วยรสนิยมสูงส่งแบบกรีกในที่แบบชาวกรีกสามารถชาวบ้านสามารถเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้เร็วกว่าดำเนินชีวิตชาวแบบกรีก สถาปัตยกรรม บรรดาอาณาจักรมีนครน้อยใหญ่ทั้งหลาย มีอาคารสถานที่แบบกรีก บรรดากษัตริย์แห่งการแข่งขันกันให้สร้างให้ใหญ่โตสวยงามกว่าอาคารทั่วไป ในนครได้แก่เทวาลัยหรือวัด อาคารมีหน้ามุขโรงละครสนามกีฬา ประติมากรรม ยุคเฮเลนิสติกได้มีวิธีการทางวิทยาศาสตร์ในการพัฒนาประติมากรรมมีความหลากหลายมากขึ้นและมีท่าทางที่หลากหลาย ให้เลือกรูปแบบประติมากรรมอาจรูปแบบเสมือนจริง รูปแบบในอุดมคติชาวกรีกยังมีการทำรูปแบบประติมากรรม รูปเหตุรอบตัวประติมากรรมให้แสดงให้เห็นความเชี่ยวชาญในการสร้างผลงานที่ถ่ายทอดการแต่งกาย ให้เห็นรายละเอียดรอยพับจีบลึก รอยผ้าทิ้งรอยตัวตามรอยผ้าพันรอบกาย จิตรกรรม จิตรกรรมยุคเฮเลนิสติกรูปแบบไม่ปรากฏชัดเจนในรูปแบบงานศิลป์ น้อยมากที่จะตกไม้ทอดให้ศึกษาได้อย่างละเอียด จิตรกรรมในการรูปแบบพัฒนายุคคลาสสิก มีการพัฒนารูปแบบในการยุคเฮเลนิสติกนั้นยากที่จะศึกษาได้อย่างถูกต้อง งานศิลป์ยุคเฮเลนิสติก มีเทคนิคใหม่ในการผลิตเลยไม่มีเครื่องกลไกในการปริมาณเพิ่มมากขึ้นทั่วไปทุกแห่งผลิตสินค้าขึ้นชื่อมากมายคือภาชนะดินเผาเป็นงานศิลป์ผลิตตามท้องถิ่น สิ้นสุดของกรีก การเผยแพร่อารยธรรมที่เป็นกระแสหลักในศตวรรษที่ 3 และที่จะเคลื่อนไหวแล้วภายในหลังประมาณ 200 ปี เพราะแผ่นดินกรีกเป็นเกิดการจลาจลกลียุคผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ชาวกรีกอพยพเข้าสู่โลกตะวันออกน้อยลงอย่างช้ามากๆ บรรดาอาณาจักรและนครรัฐที่ไปหาราชการก็เกิดปัญหาการขาดแคลนบุคลากรรบทำให้กษัตริย์ไม่ไว้วางพระทัยในชนพลเมืองมีความสามารถเพียงใดก็ไม่โปรดที่จะให้รับราชการมีอำนาจด้วยกันเกรงใจเป็นภัยคุกคาม
สรุปนะคะ ปรัชญาและแนวคิดปรัชญาการเมืองยุคโบราณ เป็นความพยายามที่จะทดแทนความเห็นในเรื่องธรรมชาติของการเมือง ด้วยความรู้ในเรื่องธรรมชาติของสิ่งที่เป็นการเมือง ทั้งยังเป็นความพยายามที่จะรู้ทั้งธรรมชาติของสิ่งที่เป็นทางการเมือง และระเบียบทางการเมืองที่ถูกที่ดี พร้อมกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเมือง เพราะเป็นการเน้นรูปแบบการเมืองในลักษณะของอุดมคติ อุดมการณ์แนวคิด การศึกษาวิเคราะห์ โดยยึดหลักจริยธรรม และคุณธรรมของผู้ปกครองว่าที่ดีที่สุดหรือที่เลวที่สุดเป็นอย่างไร รูปแบบการปกครองที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์เป็นอย่างไร โดยเกิดจากการศึกษาค้นคิดขึ้นมาเองของนักปราชญ์เป็นส่วนมาก โดยไม่ได้มีการศึกษาทดสอบ วิเคราะห์ในเชิงวิทยาการที่เป็นที่ยอมรับได้ในหลักการว่า ถูกต้องเที่ยงตรง เพียงแต่อาศัยความมีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือของเจ้าของแนวความคิดเท่านั้น ก็นำไปสู่แนวทางการปฏิบัติ ซึ่งผลที่ตามมาจึงเกิดการเมืองการปกครองในหลากหลายรูปแบบ หลายระบบ และหลายลัทธิ ซึ่งการศึกษาทฤษฎีการเมืองในสมัยโบราณนี้ จึงมีลักษณะเหมาะที่จะเป็นการศึกษาปรัชญา หรือประวัติศาสตร์มากกว่ารัฐศาสตร์ การศึกษาทฤษฎีการเมืองสมัยใหม่ เริ่มจากหลังสงครามโลกครั้งที่สองมีความเป็นทฤษฎีมากขึ้น มีความน่าเชื่อถือค่อนข้างมีความเที่ยงตรงตามหลักวิธีการทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น การแสวงหาข้อเท็จจริง และการวิเคราะห์ข้อเท็จจริงโดยวิธีทางศาสตร์ การสร้างทฤษฎีทางการเมือง จึงยึดหลักความเป็นจริงที่เป็นผลมาจากการวิจัย จึงมีข้อเท็จจริง หลักการและคุณค่า น่าจะเป็นเหตุผลเพียงพอที่จะใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติได้ อย่างไรก็ตาม แม้ทฤษฎีทางการเมืองจะใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ในการสร้างทฤษฎี แต่ไม่อาจถือว่าเป็นวิทยาศาสตร์แบบวิทยาศาสตร์ธรรมชาติได้ เพราะข้อเท็จจริงของพฤติกรรมทางการเมืองนั้นเปลี่ยนแปลงได้ ต่างจากข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ ซึ่งมีความเที่ยงตรงอาจพิสูจน์ได้ตลอดเวลา